อยากให้ยายสาได้ข้าวคักน้อ ปู่ย่าตายายเอ้ย ยายสา <laughs> อยากให้ยายสาได้ก็อย่าล้มเด้อ ยายสา อันบ่มักนอนเกี่ยวแหมคะปู่กับย่าคะ เออ เถียงยายสาอยู่ไกลๆพี่น้องเห็นบ่พู้น โอ้ย เอาปีนี้ดูบาดนี้ เจ้าแม่นเจ้างามคักงามแน่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดข้อยคือสิ มันสิบ่ล้มก่อนข้อยกินได้เกี่ยวบ่พี่น้องคะ เห็นบ่นั่น งัวยายสาอยู่กลางห้วยพู้น เถียงยายสาอยู่ไกลๆพู้นพี่น้อง เพราะว่าคนละฟากห้วยเนาะค่ะเนาะ เออ ก็ได้พาเพื่อนๆมาผมเด้อ พากันแข็งแรง พากันแข็งแรงเด้อ ยืนให้แม่นๆ ยืนให้อยู่ อ่า ขาให้ยั้งไว้เด้อ อย่าล้มเด้อค่ะเด้อ เบิ่งฟากห้วยทางพี้เด้อพี่น้อง เบิ่งบาดนี้ อันบ่ได้พาเพื่อนมาโดนแล้วเด้พี่น้องนี่ บ่ได้พาเพื่อนมาเที่ยวมาเบิ่งข้าวทางพี้โดนแล้วเด้ เอาปีนี้ดูบาดนี้ เจ้าแม่นเจ้างามคักงามแน่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดข้อยคือสิ มันสิบ่ล้มก่อนข้อยกินได้เกี่ยวบ่พี่น้องคะ น้องเฮ็ดบ่ได้คือยายสาเคยเว้าให้ฟังหั้นล่ะ เฮามีงัวพี่น้อง เฮามีงัว เฮาก็ต้อง เอ้ย ยามนั้นก็เลี้ยงงัวพี่น้องบาดนี้ ผมเด้อ พากันแข็งแรง พากันแข็งแรงเด้อ ยืนให้แม่นๆ ยืนให้อยู่ อ่า ขาให้ยั้งไว้เด้อ อย่าล้มเด้อค่ะเด้อ ผมเด้อ พากันแข็งแรง พากันแข็งแรงเด้อ ยืนให้แม่นๆ ยืนให้อยู่ อ่า ขาให้ยั้งไว้เด้อ อย่าล้มเด้อค่ะเด้อ เออ ก็เลยได้โอกาสมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ เออ ได้ย่างมาเบิ่งงัว พู้น เอางัวไว้ตรงกลางห้วยพู้นพี่น้อง พี่น้องเห็นยายสาอยู่ไกลๆพู้นพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะ ยายสาพาเพื่อนๆมาอีกฝั่ง เอาปีนี้ดูบาดนี้ เจ้าแม่นเจ้างามคักงามแน่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดข้อยคือสิ มันสิบ่ล้มก่อนข้อยกินได้เกี่ยวบ่พี่น้องคะ ผมเด้อ พากันแข็งแรง พากันแข็งแรงเด้อ ยืนให้แม่นๆ ยืนให้อยู่ อ่า ขาให้ยั้งไว้เด้อ อย่าล้มเด้อค่ะเด้อ เบิ่งฟากห้วยทางพี้เด้อพี่น้อง เบิ่งบาดนี้ อันบ่ได้พาเพื่อนมาโดนแล้วเด้พี่น้องนี่ บ่ได้พาเพื่อนมาเที่ยวมาเบิ่งข้าวทางพี้โดนแล้วเด้ค่ะพี่น้องคะ ยายสาก็ว่า โอ้ย อย่าว่าเด้อ อย่า อย่าล้มเด้อ บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง อันคันแม่นอันที่ข้าวล้มก็ค่ะพี่น้องคะ ยายสาก็ว่า โอ้ย อย่าว่าเด้อ อย่า อย่าล้มเด้อ บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง อันคันแม่นอันที่ข้าวล้มก็ หลังจากที่ข้าว อันข้าวสากนี่ก็ม่านแล้วเด้พี่น้อง ม่านแล้วเด้ บาดนี้ตุลาปลายเดือนตุลานี่ก็บางคนก็เกี่ยวแล้วเด้ ยายสา อันบ่มักนอนเกี่ยวแหมคะปู่กับย่าคะ เออ เถียงยายสาอยู่ไกลๆพี่น้องเห็นบ่พู้น โอ้ย สาแฮ่งบ่อั่นอยากเกี่ยวข้าวล้มอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ หลังจากที่ข้าว อั่น ข้าวสากนี่ก็มานแล้วเด้พี่น้องมานแล้วเด้ บาดนี้ตุลาปลายเดือนตุลานี่ก็บางคนก็เกี่ยวแล้วเด้ ยายสาอยู่ไกลๆพู้นพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะ ยายสาพาเพื่อนๆมาอีกฝั่งเห็นบ่นั่น งัวยายสาอยู่กลางห้วยพู้น เถียงยายสาอยู่ไกลๆพู้นพี่น้อง เพราะว่าคนละฟากห้วยเนาะค่ะเนาะ เออ ก็ได้พาเพื่อนๆมาเบิดมื้อก็เมื่อยเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็สิมาย่างเบิ่งข้าวซั้นตั่วพี่น้อง ยายสาพาเพื่อนๆมาเบิ่งข้าวอีกแล้วพี่น้องค่ะพี่น้องคะ ยายสาก็ว่าโอ้ย อย่าว่าเด้อ อย่า อย่าล้มเด้อ บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง อั่น คันแม่นอั่นที่ข้าวล้มก็เพราะชม ชมข้าวยามมื้อแลงค่ะพี่น้องคะ โอ้ย มาเบิ่งแล้วก็ คือเป็นตาเมื่อยแท้ล่ะพี่น้องปีนี้เรา เออ ก็เลยได้โอกาสมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ เออ ได้ย่างมาเบิ่งงัว พู้น เอางัวไว้ตรงกลางห้วยพู้นพี่น้อง พี่น้องเห็นยายสา อั่นบ่มักนอนเกี่ยวแหมคะ ปู่กับย่าคะ เออ เถียงยายสาอยู่ไกลๆพี่น้องเห็นบ่พู้น โอ้ย ยายสาอยู่ไกลๆพู้นพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะ ยายสาพาเพื่อนๆมาอีกฝั่งนี่ หลังจากที่ข้าว อั่น ข้าวสากนี่ก็มานแล้วเด้พี่น้องมานแล้วเด้ บาดนี้ตุลาปลายเดือนตุลานี่ก็บางคนก็เกี่ยวแล้วเด้ ข้าวบ่ให้ล้มพี่น้อง บ่อยากเกี่ยวข้าวล้มค่ะพี่น้องคะ เอามื้อนี้ก็แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ เออ เดี๋ยวยายสาไปเบิ่งงัวก่อนพู้น งัวสิ น้องเฮ็ดบ่ได้คือยายสาเคยเว้าให้ฟังหั้นล่ะ เรามีงัวพี่น้อง เรามีงัว เราก็ต้อง เอ้ย ยามนั้นก็เลี้ยงงัวพี่น้องบัดนี้ ค่ะพี่น้องคะ ยายสาก็ว่าโอ้ย อย่าว่าเด้อ อย่า อย่าล้มเด้อ บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง อั่น คันแม่นอั่นที่ข้าวล้มก็ เป็นคนที่มักเฮ็ดอิหยังแบบ แบบคือสมัยเป็นเด็กน้อยจั่งใดจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ม่วนดีพี่น้องก็เลยดำเอา เกี่ยวง่าย พฤศจิกานี่พี่น้อง ข้าวเราก็สิล้มพี่น้อง เรื่องของเรื่องนั้น เอ้ย ยายสาก็ภาวนาพี่น้อง อย่าล้มเด้อจ้า อย่าล้มค่ะพี่น้องคะ เออ คันเราใส่เอาหรือว่าหว่านเอานี่มันก็เฮ็ดบ่ได้พี่ เพราะว่าลมหนาวเนาะพี่น้องเนาะ เออ ลมหนาวมาช่วงเดือนตุลา ยายสา อั่นบ่มักนอนเกี่ยวแหมคะ ปู่กับย่าคะ เออ เถียงยายสาอยู่ไกลๆพี่น้องเห็นบ่พู้น โอ้ย หนึ่งฟากห้วยทางพี้เด้พี่น้อง เบิ่งบาดนี้ อั่นบ่ได้พาเพื่อนมาโดนแล้วเด้พี่น้องนี่ บ่ได้พาเพื่อนมาเที่ยวมาเบิ่งข้าวทางพี้โดนแล้วเด้ อ้า เบิ่งกอข้าวโลดพี่น้องบาดนี้ ยายสากะ โอ้ย แพ้ข้าวล้มเด้พี่น้องเอ้ยเว้าก็เว้าเถอะ หลังจากที่ข้าว อันข้าวสากนี่ก็ม่านแล้วเด้พี่น้องม่านแล้วเด้ บาดนี้ตุลาปลายเดือนตุลานี่ก็บางคนก็เกี่ยวแล้วเด้ อยากให้ยายสาได้ข้าวคักน้อ ปู่ย่าตายายเอ้ยยายสา <laughs> อยากให้ยายสาได้ก็อย่าล้มเด้อเพราะว่าลมหนาวเนาะพี่น้องเนาะ เออลมหนาวมาช่วงเดือนตุลาผมเด้อพากันแข็งแรงพากันแข็งแรงเด้อยืนให้แม่นๆยืนให้อยู่ อ่าขาให้ยั้งไว้เด้ออย่าล้มเด้อค่ะเด้อ บอก เออก็เลยได้โอกาสมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ เออได้ ย่างมาเบิ่งงัว พู้นเอางัวไว้ตรงกลางห้วยพู้นพี่น้องพี่น้อง เห็นข้าวงามก็ชื่นใจพี่น้องคะ บ่เดือนนี้ก็เดือนกันยาเนาะพี่น้องเนาะตุลานี่ก็สิมานแล้วเด้พี่น้องเออตุลานี่สาแฮ่งบ่อันอยากเกี่ยวข้าวล้มอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะยายสาอันบ่มักนอนเกี่ยวแหมคะปู่กับย่าคะ เออเถียงยายสาอยู่ไกลๆพี่น้องเห็นบ่พู้น โอ้ยสาแฮ่งบ่อันอยากเกี่ยวข้าวล้มอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะเห็นบ่นั่น งัวยายสาอยู่กลางห้วยพู้นเถียงยายสาอยู่ไกลๆพู้นพี่น้อง เพราะว่าคนละฟากห้วยเนาะค่ะเนาะ เออก็ได้พาเพื่อนๆมายายสาอยู่ไกลๆพู้นพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะ ยายสาพาเพื่อนๆมาอีกฝั่งไหนค่ะพี่น้องคะ เออคันเราใส่เอาหรือว่าหว่านเอาเนี่ยมันก็เฮ็ดบ่ได้พี่เด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ย อันอยู่ซื่อๆเฮ็ดตรงๆไว้เด้อค่ะเพราะว่า นายายสามันสองฝั่งพี่น้อง ฝั่งทางนี้ฟากห้วยอีกฝั่งหนึ่งยายสาบ่ได้พาเพื่อนๆมาเบิ่งโดนล่ะค่ะพี่ค่ะพี่น้องคะ เออคันเราใส่เอาหรือว่าหว่านเอาเนี่ยมันก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเพราะว่า นายายสามันสองฝั่งพี่น้อง ฝั่งทางนี้ฟากห้วยอีกฝั่งหนึ่งยายสาบ่ได้พาเพื่อนๆมาเบิ่งโดนล่ะค่ะพี่ เป็นคนที่มักเฮ็ดอิหยังแบบ แบบคือสมัยเป็นเด็กน้อยจั่งใดจั่งซั้นล่ะพี่น้องม่วนดีพี่น้องก็เลยดำเอาเกี่ยวง่ายยายสาอยู่ไกลๆพู้นพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะ ยายสาพาเพื่อนๆมาอีกฝั่งเด้อค่ะพี่น้องคะ ยายสาก็ว่าโอ้ย อย่าว่าเด้ออย่า อย่าล้มเด้อบ่แม่นหยังดอกพี่น้องอันคันแม่นอันที่เขาล้มก็เพราะยายสาอยู่ไกลๆพู้นพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะ ยายสาพาเพื่อนๆมาอีกฝั่ง เออก็เลยได้โอกาสมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ เออได้ ย่างมาเบิ่งงัว พู้นเอางัวไว้ตรงกลางห้วยพู้นพี่น้องพี่น้องเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ย อันอยู่ซื่อๆเฮ็ดตรงๆไว้เด้อค่ะยายสาอยู่ไกลๆพู้นพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะ ยายสาพาเพื่อนๆมาอีกฝั่งยายสาอยู่ไกลๆพู้นพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะ เทสาพาเพื่อนๆมาอีกฝั่งพี่น้อง เออพาเบิ่งวิวทางพุ่นเมื่อวานกะ ว่ามื้อนี้เออย่างไปเลาะเบิ่งข้าวฝั่งทางพุ่นกันนะว่าซั่น พู้นเถียงของพี่น้อง เออพาเบิ่งวิวทางพุ่นเมื่อวานกะ ว่ามื้อนี้เออย่างไปเลาะเบิ่งข้าวฝั่งทางพุ่นกันนะว่าซั่น พู้นเถียงของผมเด้อพากันแข็งแรงพากันแข็งแรงเด้อยืนให้แม่นๆยืนให้อยู่ อ่าขาให้ยั้งไว้เด้ออย่าล้มเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่นั่น งัวยายสาอยู่กลางห้วยพู้นเถียงยายสาอยู่ไกลๆพู้นพี่น้อง เพราะว่าคนละฟากห้วยเนาะค่ะเนาะ เออก็ได้พาเพื่อนๆมาค่ะพี่น้องค่ะ เออคันเราใส่เอาหรือว่าหว่านเอาเนี่ยมันก็เฮ็ดบ่ได้พี่เห็นบ่นั่น งัวยายสาอยู่กลางห้วยพู้นเถียงยายสาอยู่ไกลๆพู้นพี่น้อง เพราะว่าคนละฟากห้วยเนาะค่ะเนาะ เออก็ได้พาเพื่อนๆมาพฤศจิกานี่พี่น้องข้าวเราก็สิล่มพี่น้องเรื่องของเรื่องนั้น เอ้ย ยายสาก็ภาวนาพี่น้อง อย่าล้มเด้อจ้าอย่าล้ม เป็นคนที่มักเฮ็ดอิหยังแบบ แบบคือสมัยเป็นเด็กน้อยจั่งใดจั่งซั้นล่ะพี่น้องม่วนดีพี่น้องก็เลยดำเอาเกี่ยวง่าย เบิ่งกอข้าวโลดพี่น้องบาด